ในข้อที่ 8 ครับเขาบอกว่าAB เท่ากับ 24 นะครับ เส้นนี้นะครับ 24 ตรงนี้จุดศูนย์กลางแน่ๆนะครับ จุดศูนย์กลาง sector แน่ๆ ตรงนี้มุมฉากนั่นก็แสดงว่าตรงนี้ก็มุมฉากด้วยอ้าว เส้นที่ลาดจากจุดศูนย์กลางให้ไปตั้งฉากกับคอร์ดย่อมต้องแบ่งครึ่งคอร์ดใช่ไหมครับ ดังนั้น AB ถูกแบ่งครึ่งจาก 24 เป็น 12 12 ครับ จาก OC ตั้งฉากกับ AB เพราะฉะนั้น C จะแบ่งครึ่ง OC จะแบ่งครึ่ง AB ที่จุด C ทำให้ AC เท่ากับ BC เท่ากับ AB หารด้วย 2แต่ช่วงตรงนี้ก็จะเป็น 12 12 นะครับ ข้อนี้อยากรู้รัศมีครับ เส้นนี้ก็รัศมีครับ เส้นนี้ก็รัศมีครับ เส้นนี้ก็รัศมี สองเส้นนี้ไม่ต่างกัน ไม่มีอะไรต่างกันเลยเหมือนกันเลย เส้นนี้ก็รัศมีนะ CD เท่ากับ 8 ช่วงแค่นี้นะครับ ช่วงแค่ตรงนี้นะครับที่เป็น 8 นะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะหารัศมีจากเส้นนี้ครับ ถ้าเราจะหารัศมีจากเส้น OD เราติดอะไรครับ เราติดเราไม่รู้อะไรครับถ้าเราจะหารัศมีจากเส้น OD เนี่ย เราไม่รู้อะไร OC เราติด OC เนาะปัญหาคือติด OC เช่นเดียวกันถ้าเราจะหา โดยการหารัศมีนะครับเส้นนี้นะครับ โดยการพิธากอรัส รูปนี้ เราติดอะไรอยู่ดีนะครับ OC ตกลงปัญหามันคือติดอยู่ที่ OC ก็คล้ายๆกับแนวของข้อ 7 ครับ ติด OC ไม่ว่าจะเลือกแก้ด้วยเส้นไหนก็ติด OC จึงตั้ง OC ให้เป็น x ขึ้นมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้น ให้ OC เท่ากับ x รัศมี R จะเท่ากับเส้น OD ก็คือเอา OC บวกกับ CD ก็คือเป็น x บวก 8 ขณะเดียวกันถ้าไป ตั้งตรงนี้เป็น x แล้วนะครับ แล้วพิจารณาสามเหลี่ยมนี้ พิจารณาสามเหลี่ยม OBC ด้านนี้ x ด้านนี้ 12 ด้านนี้ r เราก็จะได้สมการว่า r กำลังสองก็จะเท่ากับ x กำลังสอง บวกด้วย 12กำลังสองใช่ไหม งั้นคุณจะแทนที่ r ด้วย x บวก8ลงไปนะครับ หรือว่าข้อนี้กลับกันเนาะ ถ้า r เป็น x บวก8 x ก็คือr ลบ8อยากได้รัศมีโอเคงั้นเรา เก็บตัว r เอาไว้ดีกว่าแทนตัว x ออกไปดีกว่าเอาตัว x ออกไป ตัวนี้แทนที่ด้วย r ลบ8เข้าไปเลยดีกว่า โอเค ให้ x ลบ8เป็นสมการที่1แทน ครับ แทนที่ x ด้วย r ลบ8เข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นการแทนที่สมการที่ 1 ลงในสมการที่ 2 เนาะ r กำลังสองจึงเท่ากับ r ลบ8ทั้งหมดกำลังสองหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง12กำลังสองก็144ตรงนี้หักกันไป ลบ 16r ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็น 16r เท่ากับ 64 บวกด้วย 144 เอา 16 หารตลอด จึงได้ r เท่ากับ 4 บวก 9 ได้ r เท่ากับ 13